โอเคนะ
ไปเลยเหรอครับสวัสดีครับ
วอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปถึงที่นี่เขา
ไป
เดี๋ยวลูกอย่าตลกเดี๋ยวลูกเอาขายล่อก่อน โอเคนะ
ไปเลยนะ อ่ะวอร์ขาวันนี้
อ่ะ วอพูด วันนี้เขาเรียกว่าโชว์สปิริตมากอะไรอย่างเงี้ยเป็น
สู้มาก
ใช่
ไงบ้างสำหรับอาการเจ็บป่วยของเรา
คือก็เป็นเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับก็เลยได้ผ่าตัดแต่งเย็บเข้านิดนึงครับแล้วก็พยายามทำ กายภาพหรือว่าทำอะไรให้มันสามารถกลับมาเดินได้ไวที่สุดทุกวันนี้ก็คือพัฒนาการก้าวกระโดดจนหมองงว่า เฮ้ยนายจะรีบเดินไปไหนคือทุกอย่างเป็นในทาง เกินเกณฑ์หมดทุกอย่างครับคืองอขาได้มากกว่าองศาที่กำหนดไว้หรือว่าการเดินได้แบบแข็งแรงทุกอย่าง
เราคิดไหมว่ามันจะต้องมาถึงกับต้องมาผ่าตัดต้องอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น
ไม่เคยคิด รู้เปล่าครั้งเนี้ย ผ่าครั้งเนี้ยคือครั้งแรก ที่ผมเคยให้น้ำเกลือมาในชีวิต
ก็คือการพักฟื้น
ผมไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลย
อ่า
ตั้งแต่เกิดมาครับแล้วก็ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เจาะสายน้ำเกลือ แล้วเป็นครั้งแรกที่ได้ผ่าเลย
ผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมันแบบโอ้ยิ่งใหญ่ไปหมดใช่ครับ
ตอนนั้นตกใจไหมหมายว่า พอหมอบอกว่ามันต้องถึงขั้นผ่าตัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องรักษาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตกใจเลยครับเพราะว่าคือจริงๆแล้วอ่ะเราไปหาหมอมาครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นตามขั้นตอนครับคือการ ดูอาการว่ากายภาพแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าสรุปแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ งอขาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมีครั้งหนึ่งที่แบบโอ้จะ ที่มันพลิกไปครับก็เลยเข้าโรงพยาบาลไป
อ่า
MRI ก็ได้รู้วันนั้นเลยว่าเอ็นไขว้หน้าขาดแล้วหมอก็บอกว่าควรจะผ่าตัดให้เร็วที่สุดก็เลยผ่าคืนนั้นเลย ก็มันไม่มีเวลาให้แบบตื่นเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ไม่มีเวลาได้คิดเลย ก็คือหมอบอกว่ามันควรจะต้องผ่าตัดเลยต้องอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
เขาบอกว่าให้เร็วที่สุดแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเร็วแบบคืนนั้นเลย
คือนั้นเลยทีนี้มันระยะเวลาเราของการพักฟื้นหรือระยะเวลาที่เราจะกลับมาใช้งานได้ปกติอย่างเงี้ยหมอเขาแจ้งไหม
ถ้าเกิดตอนนี้สามารถเดินได้แล้วครับโดยแบบหมอบอกว่าไม่ต้องใช้ไม้แล้วแต่ว่าเวลาที่คนเยอะเราใส่แบบ save เข่าอะไรนิดนึงครับตอนนี้ก็ใส่อยู่แล้วก็สามารถเดินได้แล้วประมาณ1 เดือน2 เดือนอ่ะก็คือสามารถเดินแบบปกติ4 เดือนเนี่ยคือวิ่งได้กระโดดได้แต่ว่า หมอประเมินแล้วน่าจะน้อยกว่า3 เดือนครับ
มันกระทบกับงานไหมบางงานแบบบางงานเราอาจจะต้องแบบโชว์ร้องโชว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็คือแบบอาจจะยังไม่ได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
โชคดีที่ยังไม่ได้มีงานที่จะต้องเต้นหรือว่าต้องกระโดดต้องอะไรอย่างเงี้ยก็ กระทบเรื่องไม่ได้เล่นกีฬามากกว่า ครับ
ของชอบเนาะ
ใช่ ก็เป็นเพราะว่า
อันนี้หมอก็สั่งห้ามแบบว่าต้อง ไปก่อนกี่เดือนหรือว่าต้อง
งดเลยครับงดเล่นกีฬาน่าจะมีหลัก4 เดือน
4 เดือนอย่างต่ำ
ใช่ครับ4 เดือน ใช่ไม่ได้เล่น
อย่างนี้เราต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไหมถ้าแบบสมมติว่าเรากลับมาเล่นได้แต่ว่า
เออ
กลัวมันจะพลาดอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือ จะระวังไหมคือผมมันระวังนะ คือเล่นก็เล่นเต็มที่ในแบบของกีฬาแล้วก็นักกีฬาแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬามืออาชีพอะไร ถ้าเกิดมันผิดท่ามันก็เป็นได้ไม่ว่าจะคน ไม่แข็งแรงหรือคนแข็งแรง มันผิดท่านิดเดียวมันก็ผ่านไปแล้ว
อย่าง
อะไรนะ
มันแบบมันยังแบบคิดไหมอะไรเงี้ยไม่ทำมันจะอันตรายอีกไหมอะไรประมาณนี้
หมายถึงระแวงเหรอว่าจะเกิด
ระแวง
ผมว่าต้องมีระแวงบ้างแต่ว่าเราก็ต้องแบบก้าวผ่านไปให้ได้อะในความระแวงนั้นอ่ะ ผมว่าช่วงแรกที่เริ่มวิ่งก็อาจจะไม่กล้าลงน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้
แล้วเพื่อนว่าไงบ้างเพื่อน ดูแลยังไงบ้างเพื่อน
เพื่อนเหรอก็
เออเออ ดอกเดียวตอนค่ำอ่ะ
เขายังไงบ้างให้กำลังใจยังไงบ้าง
เอาเมื่อวานเขาก็เพิ่งขาพลิกไอ้ข้อเท้าพลิก จากเตะบอลเนี่ยแหละ เขามาถามก็ถามอาการแล้วก็ถามวิธีการรักษามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็น่าจะเป็นบทเรียนให้ใครหลายๆคนที่รู้จักผมมันระวังตัวเองในท่าที่มัน
พลาดได้
ก็คือได้บทเรียนที่ว่าเรียนรู้ที่ว่าการเล่นท่าแบบพลิกตัวอย่างเงี้ย
ตัวเร็ว
มันจะเกิดอันตรายแบบนี้ แต่ว่าก็จะเตะบอล หายมาก็เตะบอล
อันนี้ขนาดเราวอร์ม
แสดงว่าตอนนี้แสดงว่าตอน
อันนี้ขนาดเราวอร์มร่างกายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แสดงว่าตอนนี้ก็ดูแลการร่างกายเพราะว่าก่อนนั้นก็เจ็บด้วย
ไหวแล้วเจ็บ
มันก็ยังกินฝัน
อะไรนะครับ
กินฝันอยู่
อ๋อแค่ไม่ อักเสบเฉยๆแต่ว่า
แต่ก็ทำพลิก
ข้อเท้าพลิกนิดนึงก็โชคดีครับ
แต่ของเรามันเอ็นขาดเนาะ โอเคนะ
แฟนๆเขาก็เป็นห่วง
ครับ
ขอบคุณแฟนๆของยอมไงบ้าง
อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับที่ ตั้งแต่รู้ข่าวอ่ะตั้งแต่แบบประกาศออกไปอ่ะทุกคนก็แบบส่งกำลังใจมาให้เยอะมากๆทั้งใน X ทั้งใน IG อย่างเงี้ยครับก็คือมีพลังในการกายภาพในการกลับมาให้ได้คือผมจะกลับมาให้ได้แน่นอนให้เร็วมากๆพรุ่งนี้ก็
พรุ่งนี้ก็วิ่งได้แล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็วิ่งได้แล้ว
อาจจะเร็วไป
โอเคค่ะ
ครับ
โอเค
โอเค อ่ะหนูวางตรงก่อนเดี๋ยวถ่าย ใจเย็นๆ รับเพื่อน ก่อนว่าออกข้างไหน
หมอบอกพรุ่งนี้วิ่งได้แล้ว
วิ่งได้แล้วรีบ
จ้า
เพราะกายภาพ
หมอบอกว่านายจะรีบไปไหน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นายจะรีบเดินไปไหน
เดี๋ยวงานยาวอีก อ่ะหนูจากทางนู้นมาก็ได้อ่ะโอเคไล่ไป
โอเค
อ่า บอกว่ามีนะ
จ้า
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
อ่ะกลางกลางอ่ะกลางหนูอ่ะกลาง อ่ะ ได้ไหมได้ไหม อ่ะ เอาวอวอโอเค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 อ่ะหนูมาซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายนะฮะ
อ่ะ ทางนี้ทางนี้ อ่ะอันนี้ก่อน ไม่ได้ อย่าเก่งจริง อ่ะก็ไม่ อ่ะก็ไม่เอ็นไปก็ไม่เอ็นก็ได้เอ็นนะลูกก็ไม่เอ็น